ฟ้าแดง
กราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน โรงเรียนสมคิดวิทยาได้จัดงานสังสรรค์ปิดภาคเรียน สืบสานความสำเร็จสมคิดวิทยา ประจำปีการศึกษา 2558 เพื่อเป็นการแสดงความยินดีแด่ผู้บริหาร คณะครู นักเรียน พร้อมมอบวุฒิบัตรแก่นักเรียนที่จบหลักสูตร มอบเกียรติบัตร โล่เกียรติยศ และทุนการศึกษาให้แก่นักเรียน ประจำปีการศึกษา 2558 โรงเรียนสมคิดวิทยา ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2503 โดยนายทองอยู่สุขสิริ อดีตนายกเทศมนตรีนครระยอง นางสมคิดสุภาพ อดีตผู้อำนวยการวิทยาลัยเพาะช่าง กรุงเทพมหานคร ดำรงตำแหน่งผู้รับใบอนุญาตท่านแรก ปัจจุบันนายสมหมายสุขสิริ ดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริหารโรงเรียน อดีตท่านดำรงตำแหน่งต่างๆในการช่วยเหลือสังคม อาทิเช่น ดำรงตำแหน่งเทศมนตรีนครระยอง ดำรงตำแหน่งกรรมการเลือกตั้งจังหวัดระยอง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาสมาคมการศึกษาเอกชนจังหวัดระยอง ดำรงตำแหน่งอุปนายกภาคตะวันออกสภาการศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทย
เราชาวสมคิดมุ่งจิตมัน
ผู้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนได้แก่ ดร.ศศิธรสุขสิริ นอกจากนี้ท่านดำรงตำแหน่งในการช่วยเหลือสังคม อาทิเช่น ปัจจุบันดำรงตำแหน่งนายกสมาคมการศึกษาเอกชนจังหวัดระยอง ดำรงตำแหน่งคณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชนจังหวัดระยอง ดำรงตำแหน่งคณะกรรมการติดตามตรวจสอบและนิเทศการศึกษาเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต 1 ดำรงตำแหน่งกรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัดระยอง ดำรงตำแหน่งผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดระยอง
ขอรักษาคำมันในสัญญา ลุ่งที่ว่าพระอาทิตย์จะลัดแสง
โรงเรียนสมคิดวิทยาได้พัฒนาการศึกษาและปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนเป็นเวลา 55 ปี ได้ผลิตนักเรียนให้มีความรู้ความสามารถ ประสบความสำเร็จในชีวิต เป็นผู้นำองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนหลากหลายอาชีพ ส่งผลสัมฤทธิ์ในการพัฒนาการศึกษาให้โรงเรียนได้รับรางวัลในทุกด้าน อาทิเช่น ด้านสถานศึกษา รางวัลที่ได้รับ โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศการเรียนการสอนจิตพิสัยระดับอนุบาล จากเขตพื้นที่การศึกษา 12 ในปีการศึกษา 2543 โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศการส่งเสริมมารยาทไทย จากสภาวัฒนธรรมจังหวัดระยอง ปีการศึกษา 2546 โรงเรียนได้รับรางวัลชมเชยพระราชทานแผนกอนุบาล ระดับประเทศ ปีการศึกษา 2548 โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง โครงการป้องกันไข้เลือดออกและปลอดลูกน้ำยุงลาย ปีการศึกษา 2550 โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเหรียญทอง 3 ปีซ้อน ในปีการศึกษา 2550 ถึง 2552 รับรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรมระดับจังหวัด ด้านการเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม ประเภทสถานศึกษา ประจำปีพุทธศักราช 2557 จากท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ด้านผู้บริหาร อาจารย์สมหมายสุขสิริ ประธานกรรมการบริหารโรงเรียน รางวัลเกียรติยศคนดีสังคมไทย สาขาบริหารการศึกษา และพัฒนาการเมืองการปกครอง ประจำปีการศึกษา 2543 รางวัลต้นแบบคนดีสีแผ่นดิน จากกระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ ปีการศึกษา 2551 รางวัลเข็มยกย่องเชิดชูเกียรติ ผู้ทำคุณประโยชน์ด้านการศึกษา จากสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการครู และสวัสดิภาพบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2552 ดร.ศศิธร สุขสิริ ผู้อำนวยการโรงเรียนสมคิดวิทยา รางวัลผู้บริหารดีเด่นจากคุรุสภาจังหวัดระยอง ประจำปีการศึกษา 2537 และประจำปีการศึกษา 2538 รางวัลเข็มยกย่องเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี ประจำปีการศึกษา 2552 เนื่องในวันครูโลก จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา รางวัลเข็มยกย่องเชิดชูเกียรติ ผู้ทำคุณประโยชน์ด้านการศึกษา จากสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการครู และสวัสดิภาพบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีพุทธศักราช 2554 รางวัลเข็มยกย่องเชิดชูเกียรติ ผู้ทำคุณประโยชน์ด้านการศึกษา จากสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการครู และสวัสดิภาพบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีพุทธศักราช 2553 ได้แก่ นายณัฐวัฒน์ สงเคราะห์ธรรม รองผู้อำนวยการโรงเรียนสมคิดวิทยา ปีการศึกษา 2556 อาจารย์สมหมายสุขสิริ ประธานกรรมการบริหารโรงเรียน และดร.ศศิธรสุขสิริ ผู้อำนวยการโรงเรียน เป็นผู้แทนเข้าร่วมประชุมครูอาเซียน ณ ประเทศมาเลเซีย เมื่อวันที่ 11 ถึง 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2556 โดยโครงการของครุสภา นายณัฐวัฒน์สงเคราะห์ธรรม รองผู้อำนวยการโรงเรียน ผู้แทนสมาชิกชพค.จังหวัดระยอง ได้เข้าร่วมการทำกิจกรรมเดินทางไปสักการะสังเวชนียสถาน ณ ประเทศอินเดียและเนปาล โครงการพาครูสู่แผ่นดินพุทธภูมิ และโครงการอรหันต์ลานโพ ของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการครู และสวัสดิภาพบุคลากรทางการศึกษาโดยการนำของท่านสมศักดิ์ตาชัย เลขาธิการสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการครู และสวัสดิภาพบุคลากรทางการศึกษา รางวัลด้านนักเรียนที่โดดเด่นที่ผ่านมาประสบความสำเร็จ นักเรียนได้รับรางวัลพระราชทานระดับจังหวัดระยอง ปีพุทธศักราช 2549
ให้เด็กไทยเก่งกล้าจัญญางาม
นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันจินตคณิต ณ ประเทศมาเลเซีย นักเรียนได้รับรางวัลถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในโครงการเด็กไทยขยันอ่านระดับประเทศ จัดโดยสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน และบริษัทบิ๊กซี นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาได้รับรางวัลเหรียญทอง การกล่าวสุนทรพจน์ภาษาจีนกลาง ในการแข่งขันในงานศิลปหัตถกรรม ภาคตะวันออก ปีการศึกษา 2550 นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศประกวดนาฏศิลป์ไทย จากสถานีโทรทัศน์ช่อง 3 ในรายการเก่งจริงนะ ปีการศึกษา 2551
มา พลพรรคพวกพ้องปองปรีดา ล่องลอยคันลองของสถาบัน
นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการพูดสุนทรพจน์
แหล่งประสิทธิ์
ภาษาอังกฤษระดับภาค
ประสาทบัณฑิตน้อย
ได้แก่ เด็กหญิงพันธิรากาพล
สร้างสรรค์ เรียงร้อยสร้อยเสริมศิลป์
นักเรียนได้รับรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรมระดับจังหวัด
วิลิตเลิศวิไลรู้ไปทั่วถิ่น
ด้านศาสนา
ยามได้ยินก็ยังคงสวยสม
ศิลปะ และวัฒนธรรมประเภทเด็ก ประจำปีพุทธศักราช 2557จากท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
เราชาวสมคิดมุ่งจิตมั่น
ได้แก่ เด็กชายพีรวัฒน์สงเคราะห์ธรรม
จะเสกสรรสรรพสิ่งพลิงเพียบ
ผลงานประจำปีการศึกษา 2558 ด้านสถานศึกษา
สู่สังคมประชาชนดนเคียงดอน ดังพมรผู้พกาอยู่ลำไป
โรงเรียนรับรางวัลโรงอาหารมาตรฐานการสุขาภิบาลอาหารระดับดีของกรมอนามัย
ขอรักษาคำมั่น ในสัญญา
กระทรวงสาธารณสุข เมื่อวันที่
ลุ่งที่ว่าพระอาทิตย์จรัสแส
24 กันยายน 2558
ง แม้แดดร้อนหรือลมจะพัดแร
ด้านผู้บริหารสถานศึกษา
งมินายแนงเบือนไปจากอุดมการณ์
ดร. ศศิธรสุขสิริ รับรางวัลผู้บริหารแสดงผลงานทางวิชาการ
พัฒนา สิ่งสถิต
ในงานประกวดค้รูดีเด่น
เกื อ
โรงเรียนเอกชนจังหวัดระยอง
โอบหนุนเกื้อประสิทธิ์เสริมสร้างสา
เมื่อวันที่ 16 มกราคม
ร ให้เด็กไทยเก่งกล้าจัญญางาม
พุทธศักราช 2559 ดร. ศศิธร สุขสิริ รับรางวัลทรงคุณค่าเกียรติยศ
กิจกรรมนำล้ำหน้าก้าวเกินใคร
แห่งสำนักบริหารงานคณะกรรมการการศึกษาเอกชน โอเปก อวอร์ด ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ด้านบริหารจัดการยอดเยี่ยม เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2559
ร่วมใจฟ้าแดงสดใส
ด้านครู
ร่วมมือกันพัฒ
รับรางวัลประกวดครูดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2558 จัดโดยสมาคมการศึกษาเอกชนจังหวัดระยอง เมื่อวันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2559
ร่วมมือ
ครูระดับประถมวัย รางวัลระดับเหรียญทอง ได้แก่ นางสาวปิยนุช
รุ่งโรจน์เลืองเฟื่องฟู
คำกลาง นางสาวธนวดีจันพราม
ทุกผู้ทุกนามสืบต่อมา
ครูระดับประถมศึกษา
พลพรรค
รางวัลระดับเหรียญทองได้แก่
พวกพ้องปองปรีดา
นางสาววิไลพรบัวสำริด
ล่องลอยคันลองของสถาบัน
นางสาววนิดาศรีมาแก้ว
แหล่งประสิทธิ์ ประสาทบัณฑิตน้อยสร้างสรรค์
นางสาววงจันทร์พ่วงเพิ่มทรัพย์ รางวัลระดับเหรียญเงินได้แก่
เรียงร้อยสร้อยเสริมศิลป์
นางวรรณาเตชวรรณกิจ
วิลิตเลิศวิไลรู้ไปทั่วถิ่น
ด้านนักเรียน
ยามได้ยินก็ยังคงสวยสม
นักเรียนระดับประถมศึกษาได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันโครงงานอาชีพ
เราชาวสมคิดมุ่งจิตมั่น
ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประจำปีการศึกษา 2558
จะเสกสรรสรรพสิ่งพลิงเพียบพร้อม สู่สังคม
นักเรียนระดับประถมศึกษา รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมสร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา 2558 นักเรียนระดับประถมศึกษา รับรางวัลระดับเหรียญทอง จากการแข่งขันโปรแกรมนำเสนอ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา 2558 นักเรียนระดับประถมศึกษา รับรางวัลระดับเหรียญทอง จากกิจกรรมแข่งขันศิลป์สร้างสรรค์ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา 2558 นักเรียนระดับประถมศึกษา รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา 2558 นักเรียนระดับประถมศึกษาตอนต้น ได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศ จากการแข่งขันธรรมะก้าวหน้า ประจำปีการศึกษา 2558 นักเรียนระดับประถมวัย และระดับประถมศึกษา ได้รับรางวัลการแข่งขันจินตคณิต จัดโดยโรงเรียนต้นกล้า อาทิเช่น ระดับประถมวัย รางวัลชนะเลิศอันดับ 1 รางวัลชนะเลิศอันดับ 2 และรางวัลชนะเลิศอันดับ 3 ระดับประถมศึกษา รางวัลชนะเลิศอันดับ 1 และรางวัลชนะเลิศอันดับ 2 ด้านกิจกรรม การแข่งขันว่ายน้ำจากสนามการแข่งขัน อาทิเช่น จัดโดยเทศบาลบ้านฉาง โรงเรียนเมืองพัทยา 11 เทศบาลแหลมฉบัง องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี องค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง ตาคีสปอร์ตคลับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร สนามกีฬาและศูนย์สุขภาพ วิทยาลัยเทคโนพาณิชยการราชดำเนิน มหกรรมกีฬาระยองเกม เพชรบูรณ์สวิมมิ่งแชมเปี้ยนชิพ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รับเหรียญทอง 88 เหรียญ เหรียญเงิน 148 เหรียญ เหรียญทองแดง 133 เหรียญ รางวัลกีฬาถ้วยบุคคลยอดเยี่ยมจำนวน 25 ถ้วย และรางวัลสโมสรยอดเยี่ยมอันดับที่ 6 ด้านการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมไทย โรงเรียนสมคิดวิทยาได้เข้าร่วมการจัดกิจกรรมการแสดงโขน ศิลปวัฒนธรรมการประดิษฐ์เครื่องศิราภรณ์ การพัฒนาเด็ก พับดอกบัว การทำขนมไทย เผยแพร่ในงานการศึกษาเอกชนรังสรรค์ศิลป์ วัฒนธรรมถิ่นระยอง เมื่อวันที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2559 ณ ห้างเซ็นทรัลพลาซ่าระยอง จัดโดยสมาคมการศึกษาเอกชนจังหวัดระยอง พร้อมทั้งสนับสนุนการส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมไทย เพื่อปลูกฝังค่านิยมความเป็นไทย ให้กับเด็กและเยาวชน ได้ร่วมรักษาภูมิปัญญาไทย และเผยแพร่สู่ประชาคมโลกต่อไป
แรงรวม ใจฟ้าแดง
โดยปรัชญาที่ว่า การศึกษาดี กิจกรรมเด่น เน้นวินัย ยึดมั่นคุณธรรม
แดงร่วมแรงร่วมใจฟ้าแดงสดใสร่วมมือกันพัฒนา สมคิดวิทยา